สวัสดีค่ะบัดนี้วันอังคาร ที่3เดือนมิถุนายนพุทธศักราช2568เป็นวันที่34ที่ข้าพเจ้านางสาวรัชนิกรเมฆฉายขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริศและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารย์บูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้า จงตั้งมัน่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจอ่อในอัคาระเพีรชชนะในบทส,สวดอย่างต่อนเนื่องด้วยเทินบทที่หนึ่งบทกราบพระรัตนตรัยอรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังพะคะวันตังอภิวาเทมิ สวาฆาโตภะคะวตาธรรมโมธรม,มังนามาซามิสุปฏิปันโนภะคะวโตซา,าวกสังโภสรางคังนามามิบทที่สองบทบูชาพระภัยรีพินาศอารหังสัมมาสัมพุทโสุจิรัง ปรินิพุโตคุเนหิทธรมาโนทานิปารมิหิจาทิสติยาวชีวังอาหางพุทธังธรรมังสังคังสลรนังคโตปูเชมิราตนัตยังธรรมังจารามิสโธทินาบทที่สามบทสวดชุม,มนุมเทวดา สมันตาจัก,กวาเรสุอัตตราคัชันตุเทวตาสัทธรรมังมุนิราชะสุสนันตุสักขโมขธรรมสักเเกาเมจะรูเปคิริสิขารัตเตจันตาลิเควิมาเนทีเปรัตเทจะคาเมตรุวนาคาหเนเคหาวัตุมหิเคเต คูมมาจาัาตุเทวาฉะละทะละวิสมยยาคคันทัพนาคาือทันตาสันติเกยังมุนิวระวะจานาสาทวเมสุนันตตธรรมส,สวนากาโลอยมพะทันตาธรรมส,สวนากาโลอยมพะทันตาธรรมส,สวนากาโลอยมพะทันตา บทที่สี่บทสวดปุพภะภาคธรรมการนโมโอตสสะภะควะโตอรหัโตสัมมาสัมพุทธสะนามโมตสสะภะควะโตอรหัโตสัมมาสัมพุทธะนามโมตสสะภะควะโตอรหัโตสัมมาสัมพุทธะบทที่ห้าบทสวดไตรสรณะคมนาปาทะ พุทธังสลนังคชามีธรรมังสลรนังคชามีสังคังสลรนังคชามีทุติยมปีพุทธังสลนังคชามีทุติยมปีธรรมังสลรนังคชามีทุติยมปีสังคังสลนังคชามีตติยมปีพุทธังสลรนังคชามีตติยมปีธรรมังสลนังคชามี ตัดเยียมปิสังคังสลา,านางังคาชานี่บทที่หกบทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสลานังอัญ,ญังพุทโธเมสลา,านังวรังเอเตนะสัจจะวัชเชนะสดิเมหตุสพัพพทา,านัตถิเมสลานังอัญญงธรมโมเมสลาังวรังเอเตนะสัจจะวัชเชนะสดทิเมหตุสพัพพทา นาทิเมสาลานังอัญยังสังโคเมสาลานังวรังเอเตนะสัจจะวเชนะสดทิเมหตุสปทาบทที่เจ็ดสวดติรัตนาปนามคาถาพุทธังนะเมรัตนาโพตะสลิลจิตัง,งรตธรรมังนะเมรัตนาโพตะวิสุทธิสารังสังคังนะเมรัตนาโพตะสุสี ราิตีเอตังนเมติรตัรตนางรตนตยาวหังสัมมาสโมสริตวัตถุวิเศสภูตังอัญโยยานยุตตะคุณโยคะวะสปวัตตังอสุมิตย,ยัมพิปิตเทวะยะถาติทันเทเอกังวินาตทิตตเรสะมาสัมภเวนะโลเกกทาจิจะจเรลจะปาตุภูตังคัมภีรยานวิสยางอติตุทธสถังวินยูหิต ปันทิตะชนเนหิวิชัญญรูปังโลกัมหิเกหิจิกระฐานจุปะลพันยังเกสันจิสุทธุกุธิตังคุณกายตายะนาเมหิเยวะชนะตายะสุสุตัมปิสมุปสตังมนาสิสุทธะปัสสาทถา,านังปุญญาธิกาณะมะสะมุตตะมะปุณณภูมัง ทุกขาปมุจจนะมุขสะสลานังพตานังปูชาระเหสุประมังอภิปูชะเนยังนิพานาสาชิกิริยายุปะนิสะยะถังสัมมากิเลสมละลาโสทะนาสิทธิยาจะสาธุหิอัถะกุศเลหุปะเสวนิยังปานีหิจาบิสลานังคามณียเมวะ ตัสมาหิตังติรตัตนังสลานังคะตัมหระรัตินทิวังขณะเนสุนัสมสมานาปูเชมจาจปิสัสตังสุปัสานจิตตาตัฏฐานุปริจาริยาสธารตาจะุญเยนะตัถะสุกเตนะสุขีภเวมุเตเชนาตัสาาสะจะสทาปิสวัธิโหตุโยเจธาธรรมะ วินัยยมิปะมาณโพโตโลกุตระาภิสมายเนิยโตสุโภชัมตศกปานิสยะจายายอยมปิโหตุวัตถุต,ตเยปริจิตโตสุปัสาทะกาโรหบที่8นดนามการาสิทธิคาถาในพระนิพนธ์ของสมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระยาวชิรยานวโรรสโยจักขุมามุาม a m ลาปะกธโถสามังวพุทโธสุขโตมุตโตมาราัสสะปะสาวินิโมจยันโตปาเปสิเขมังชนตังวินยังพุทธังวรันตังศิลสานามามิโลกัสสะนาถัจะวินายกันจะตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสพันตารายาจะวินาสเสมนตุ ธรรมโทโชโยโวิยาตัสะสัตถุทัเสสิโลกัส,สะวิสุทธิมักคังนยิยานิโกธรรมะทัรสธารีสาตาวโหสันติโรสุจินโนธรรมังวรันตังศิลสานาม,ามิโมหปทาลังอุปสรรตาทาหังดันเตชะสาเตชายาสิทธิโหตุสพันตะรายาจักวินาเมนตุ สัทธรรมาเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสะปาปูปะกิเลสเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะสวกาขาตาธรรมังวิธิตังกรโรติสังคังวรันตังศิลสานามามิพุทธานุพุทธังสมาสีละทิถิมตันเตชะสาเตชายาสิทธิโหตุสัพพันตารายาจะวินาสเมนตุ บทที่9้าบทสวดนโมการัธากะถานโมอรหัตโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนโมอุตตมะธรรมะสะสวาขาตาเสวะเตนิทะนโมมหาสังคาสาปิวิสุทธสีลทิทิโนนโมโอมาตายารัตสะรัตนตยสสะสาธุกังน,นโมโอม,มากาติตสะตสะวัตถุตยสปินโมการปภาเวนวิคชนตุปัทวา นโมการานุภาเวนาสวัสดิโหตุสะพทานโมการรสสะเตเชนะวิทิมหิโหมิเตชวา